นะ ตัวนี้เป็นลูกบิดรวม เพราะว่ามื้อนั้นบ่ได้ซื้อเนาะ นี่ซื้อมาเพิ่มอีกสี่โต ซื้อมา อันนี้รวมเบิดเท่าใดเบิ่งก่อนเด้อ อันนี้เป็นเงินของเอื้อยน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนั้นซื้อมาบ่ครบ เบิ่งจ่ายไปค่าอันนี้มื้อนี้ นี่เป็นเงินของเอื้อยน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอามาใส่นี่แหละ ใส่ประตูประต่างนี่แหละ เอามาส่ำนี้ก่อน เพราะว่าเพิ่นกำลังจัดอยู่ เฮาก็ฟ้าวยามมันสวย ยังให้เพิ่นผสมให้อยู่ ตัวนี้นี่ เพราะว่าสิช่างเพิ่นสิเอามาทามื้อนี้ มื้อนี้ซื้อไปมื้อนี้พอดีเบิด ซื้อชุดนี้เนาะ ได้จั่งสิรวมใส่ สิถ่ารวมใส่กับอัน เอาสี่โต สบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน สู่หม่องสู่บ่อน พี่น้องเอ้ย มาพ้อกันคือเก่าคือเดิม มาช้าแหน่จักหน่อยมื้อนี้ เวซื้อเอาสีพี่น้อง ว่าสิซื้อทั้งทาเฮือนนำ ทางช่างเพิ่นก็เลยฟ้าวมาเนี่ย ก็เลยเอาแต่สีทาบานประตูมาก่อน เดี๋ยวให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเลือกสีได้ก่อน สาวบุญสิไปเอาสีทาเฮือนนี่เนาะ มื้อนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย สาวบุญซื้อสีมา ซื้อสี ซื้อชุดสีหั้นแหละ สาวบุญก็ซื้อเบิดล้านปลายเนาะ ซื้อสีสองชุดมาทาป่องเยี่ยม มื้อนี้นะ กับซื้อลูกบิดแหน่ เดี๋ยวสาวบุญสิเข้าไปพุ้นละ เข้าไปเบิ่งทางอันช่างเพิ่นกำลังพากันลงไม้ลงมืออยู่ตอนนี้ สาวบุญ หลังจากที่ว่าให้ช่างเพิ่นเฮ็ดนี่แล้วก่อน แล้วให้สีเลือกลงโตก่อน จั่งสิไปเอามาให้ทางช่างเพิ่นทา พอดีให้มันแห้งนะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่แห้งก็ทาบ่ได้เนาะ มื้อนี้ก็มาฮอดจอดถึงแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ตอนนี้ก็กำลังลงไม้ลงมือ มาฮอดแล้วก็พุ้นละ เฮ็ดหน้าที่ของไผของมัน ทางทีมงานช่างเฮาก็ได้ มื้อนี้เพิ่นสิใส่บานประตูใหญ่เด้มื้อนี้ สิแล้วหรือบ่แล้วก็ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้อง ไป เดี๋ยวสาวบุญสิพาเบิ่งว่าสาวบุญซื้อหยังมาแหน่มื้อนี้ เข้ามาก่อนมื้อนี้ ผู้ทางช่างเพิ่น มื้อนี้สาวบุญก็ซื้อสีมาก่อนพี่น้องเอ้ย สีอันทาป่องเอี่ยมก่อน สีตัวนั้นยังให้เพิ่นผสมอยู่ ยังรวมราคาอยู่ เดี๋ยวสิไปเอานำหลัง พี่ทางไอ้รถเรากำลังอัน โอ้ เพิ่นจับบัว โอ้โห สบายดี ไผน้อ ตากล้องอยู่ทางใดน้อ นะ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ซื้อสีมา ซื้อบานพับมา โอ้ย บ่แม่นบานพับ ลูกบิด ซื้อมา เพราะว่ามื้อนั้นบ่ได้ซื้อ มาเบิ่งดู นะ จับกล้องให้ดู ตากล้องยังกินบ่อิ่ม ตากล้องยังกินข้าว เบิ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งสีก่อนพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เป็น เดี๋ยวสิ อันนี้นี่เบิ่ง ซื้อ บ่แม่นตัวนี้เนาะ ตัวเก่า นะ ตัวนี้เฮาซื้อมา <coughs> นะ ตัวนี้เป็นลูกบิด รวม เพราะว่ามื้อนั้นบ่ได้ซื้อเนาะ นี่ ซื้อมาเพิ่มอีกสี่โต ซื้อมา อันนี้รวมเบิดเท่าใดเบิ่งก่อนเด้อ อันนี้เป็นเงินของเอื้อยน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนั้นซื้อมาบ่ครบ เบิ่งรวมเบิ่งก่อน ซื้อมื้อนี้เบิดไป เพิ่นจ่ายเป็นเงินกีบ รวมแล้วเป็น ใช่วะ ตาบ่เห็นหุ่งแท้ 729,600 กีบ แม่นบ่ นี่ อันนี้บ่ ตัวนี้ที่นี่เนาะ 729,300 กีบ จ่ายไปค่าอันนี้มานี่ นี่เป็นเงินของเอื้อยน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอามาใส่นี่แหละ ใส่ประตูประต่างนี่แหละ ใส่ลูกบิดเอา แล้วก็ให้เพิ่นใส่งวงนำ อันนี้เป็นเงินเอื้อยน้อยเพิ่นซื้อ พอดีเบิดเท่าใดเว้าไปกี้นี่
700
บัดตัวนี้นี่เบิ่ง สี เบิ่งเฮียมาดู สีนี่สองกระป๋อง สองชุดนี่เนาะ รวมอยู่เครื่องในไตท้องนี่แหละ มันยงมันย่วย ลูกบิดลูกบา เอ้นั่นนะ ฟอย ชุดอันนี้นี่ เนี่ย ชุดเนี่ย ซื้อมามื้อนี้ อันนี้เป็นเงินของพ่อใจดีแล้วที่ว่าเพิ่นมีสีแหละ แต่ว่าเอามาส่ำนี้ก่อน เพราะว่าเพิ่นกำลังจัดอยู่ เฮาก็ฟ้าวย่านมันสวย ยังให้เพิ่นผสมให้อยู่ ตัวนี้นี่ เพราะว่าสิช่างเพิ่นสิเอามาทามื้อนี้ มื้อนี้ซื้อไป มื้อนี้พอดีเบิด ซื้อชุดนี้เนาะ ได้จั่งสิรวมใส่ สิถ่ารวมใส่กับอัน เอาสีโต สีถังมาทาเฮือนนี้ สิถ่ารวมใส่กัน แต่ซื้อไปมื้อนี้นั่นเบิ่ง เป็นเงินกีบ 1,624,500 กีบ เป็นเงินกีบเงินบาทนะเท่าใดก็เท่าใดรถเฮาจ่ายบัดนะเฮาลืมล่ะ 1,500 เท่าใดแหละ 1,600 บ่คือหยังนี่แหละแต่ว่านี่เงินกีบออกมานี่ 1,620,450 กีบเอาคันสิให้ชุดก็ได้นี่เด้ เฉพาะชุดนี้เนาะเดี๋ยวสิถ่ารวมใส่กับสีทางใหญ่มันอีก จื้อไว้เด้อฝนเด้อ จื้อซอยนี่เด้อ นี่เพิ่นเฮ็ด นี่เพิ่นสิทามื้อนี้แหละมื้อนี้ เพิ่นซื้อมาให้ เบิ่งย่างเข้ามาเบิ่งพี่ก่อน บัดแล้ว เขาสิเอิ้นคันบ่รักษานี่มาบ่สะอาดเขาเอิ้นว่าเฮือนหมาน้อยเด้อนี่เที่ยวขึ้นนี่มีฮอนมันฮอนมินพู้นแหละ ต้องเบิ่งบ่ให้หมาขึ้นหมาเฮามันบ่สะอาด ป้ายังบ่แห้งเนาะ ใส่คือดังกระดุกกระดุกอยู่ ของประตูเฮายังจับอันนั้นอยู่ยังบ่แล้ว ยังเสาเดียวบ่ ยังเสาเดียวแล้วว่ะ ไปมาเบิ่งสร้างแล้วเฮ็ดพี่กัน โอ้โห เห็นบ่เพิ่นเฮ็ด กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินกับหยัง
กิน ต้มมัน
หึ
กิน ต้ม เครื่องใน
ต้มเครื่องในไหมใส่
ซื้อเอา
เบิ่งดูเบิ่งเพิ่นเฮ็ด
อันนี้เครื่องมือบ่ได้นี่ สะอาดได้นี่เสือปฏิแห้ง
<laughs> เพื่อเพิ่นสิแห้งเพื่อสิได้อันรูปติ
แม่น
ทองใส มาแต่ไสได้หยังมานี่ โดยสบายป้ามานี่ทรงผมเป้ยมานี่มีมานี่ทองใสอันหัวเกี้ยง <laughs>
คือเปิดคักแน่เนาะฮักอาบน้ำบ่แม่นฮักอาบน้ำมื้อนี้บ่จัก
มานี่ มานี่ซะ จังว่าคาหนาวจังว่าหากระจายนี่มาจัก โอ้ ปกติหัวเราบ่ได้แบบนี้เด้มานี่ผู้ โอ้จะได้หยังมานี่ไปหากินนะ ได้หยัง ได้หยังไปหากินนะ ไอ้หนูน้อยตัวจักโต สามโตแบบนั้นแล้วไม่เท่ามัก คันไปบ่ได้หยังเลยจะไปได้ไม่เท่าให้
จังเถาจักแต่ก็เองแล้วมา
เจ้าของมักคือกัน
เจ้าของกระยามันคะแนนไม่เท่าได้กิน <laughs> ไปใช้ได้ ไปตู้
ไปเล่น
พาหลานไปเล่นแล้ว
เลย
ขัดเป็นบ่เจ้าผู้ไปขัดแบบขัดน้ำเบายอดผู้ไปคันอยากขัดกินข้าวแล้วบ่ ยังเฮ็ดหยังบ่กินไปหากินแม่คันอยากเฮ็ดเวียกก็ไปเฮ็ดน้ำเบายอดเด้ คันบ่อยากเฮ็ด คันว่าย้านมันผิดสูตรก็บ่อยากเฮ็ดคันเฮ็ดก็อยากเฮ็ดมันก็ได้ทาไว้ นี่เด้เพิ่นสิทาสีนี่
ขึ้นไปบ้างแนวกินอยู่เทิงพุ่น
เพิ่นบ่ให้เจ้าทาดอกเพิ่นให้เจ้าคัดขี้ปูนออกชื่อเจ้าทาพอดี <laughs> พอดีสิได้เฮือนงาม <laughs> จะได้ทาบ่งามโอ้ช่างเฮ็ดบ่งามแท้ว่ะเนาะบ่ได้ว่าท้องใสนะฮะ โอ้เพิ่นเฮ็ดแนวนี้เนาะ
เดียวมันเบิดบ่
แม่นสีเดียวกันหมดเลยแต่คัดแล้วล่ะบ่
เอามาเข้ากันเลย
ฮะ ไปยัง
เบิ่งนี่กิน
โอ้ยแนวกินก็เอิ้นเมียขึ้นไปหาให้ บ่มีบ่น้ำเจหั่นยงยิงน่ะ ยังแต่ใบใหญ่มันประตูน้อยแล้วบ่แล้ว ประตูใหญ่ มีก็มีเอากระถางบ่ หรือว่าเอาท่าค่ากระป๋องมันเลยแล้วเนาะ เบิ่งดูสี
ว่า เบิ่งก่อน ใส่กระป๋องอันนี้ก็ได้ป๋อง
มี ปองมันเองนี่แหละ
ตุกเป๊ปซี่นี่ก็ได้ มันจังถือง่าย
ตัดเอาเนาะ
โอ้คือบ่คือ เข้าขี้เมียงแล้วกระป๋องนี่ก็
ส่วนสีบัดคุณเราจักติ
บ่เบิดดอก
บ่
อากาศบ่เข้า
ใหญ่เลย โอ้มันเป็นที่ใดบ่ยอด เล็กตะปูบ่
นี่ตะปูแท้ก็ยังบ่ถูก
หาผ้าหนาๆไปมางัด เอาบ่รู้คน เอาแนวหนาๆมาให้บ่ยอดนี่ อ้าว
ให้ทางคมมันเอาไง
จักระวังเด้
มันคมคมถือบ่ถือทางเอาอีกแล้ว
เอา ใช้ได้แล้ว เบิ่งหา สงสัยกินข้าวแล้วมันหาคัดอันน่ะ อันขอบประต่างประตูหั่น ใช่ <coughs> หนักเนาะจับผู้เดียว กะหัดกบแล้วเบิดแล้วไว้เด้ ยังตัวใบทั้งหน้า ก็สร้างเพิ่นก็ได้ เปิดมาขึ้นอีกละ อ่ะพี่น้องเอ้ยซื้อกระดูกหมูมาทอดก่อนมื้อนี้ บ่มีหมักถั่วบ่ เนี่ยตำ
เป็นตัวจำบ่มี
<laughs> ไปหมักแล้วก็ทอด มีแต่อันนี้ติหูท้องสว่างเอาหยังอะนะ โอ้ยเชียวปลา <laughs> เชียวปลากับรถโดยสบายดี มากระทันทงเท่าใดเด้
ถุงละ10เลย
เออ
10,000
เอามากระทันกะ
มากระทันมะม่วง10
ดึงมากระทันเนี่ยค่อย
แล้วมีโทรศัพท์
ไปล่างเลยสิมักทอด
โดย
ใช้เงินบาทนี่ หาทงใดก็บ่มี อ่ะข่อยซื้อมากระทัน ว้าคือเฮ็ดหน้ามุมแน่นี่
จ่ายแล้ว
โห ถูกันลูกถูกัน ถูลูกล่ะถู เงียบถูดูลูกถูดู
อันนี้
เฮ้เจ้ากินยังเงียบ บ่ อันนั้นได้กินยังอะนะ
ขนม
กินขนม มาอันนี้จ่ายแล้วเด้อตัวนี้
ตัวนี้นี่
จ่ายแต่ขนมอย่างเดียวเนาะ
เอาซื้อกระดูกหมูโล100,000พี่น้องเอ้ย ทงเท่าได้ขนมคือเจ้านะ
10,000
เอา
จ่ายขนม
เอาอย่าเฮ็ดน้องลูกอย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้อง
มีได้ไหมได้
หยอกหยอกก็หยอกเจ็บเลยติ <laughs> จันก็ติให้แล้วแน่นึง เราเวียนไปล่างแล้วล่างแล้วมัก นะพี่น้องไอ้ตอนนี้ทั้งเพิ่นกำลังอัน เฮ็ดบัวเฮ็ดหยังอยู่ จับบัว เถอะ อ่ะนะ แต่เหมือนกันตอนนี้ทั้งว่ายอดก็กำลังสิทาสี พี่น้องเอ้ย ทางว่ายอดเรากำลังสินี่เตียงกระป๋องทาสีแต่ว่าสบุญก็ ถ้าเบิ่ง ในตอนต่อไปคลิปนี้สบุญขอ อนุญาตเบรกก่อน มีดและมีดท้องใส่แล้วนะ จังใดสบุญก็ขอขอบมกขอบใจทั้งเอื้อยทั้งอ้ายเนาะ สบุญก็ สิรวบรวมไว้เงินก็ได้ ทั้งสีก็เดี๋ยวสบุญสิเอาตัวนั้นมาเดี๋ยวจังสบุญสิรวมใส่กันกับตัวที่ว่า สีทางใหญ่เนาะ จังใดสบุญก็สิขอโตมลาพระจากไปก่อนพี่น้องเอ้ย ขอมกขอบใจเด้อทั้งเอื้อยทั้งอ้ายที่ไว้วางใจเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอโตมลาพระจากไปก่อนพี่น้องเอ้ยมาฮอดจอดถึงก็เดี๋ยวต่อกันในคลิปหน้าเนาะสำบายดี